คือระบบสุริยะ เริ่มจาก ไม่พูดนะ โอเค มา ดูกัน ทุกคนรู้จักชื่อดาวไหม กดติดตามให้เราหน่อยนะ โอเค อันนี้ดาวอะไรเอ่ย ให้เวลาห้าวินาที หมดเวลา ตอบคือพระอาทิตย์ อันนี้ล่ะ ใครตอบได้ คือพุธไงดาวพุธ แต่มันน้อยเกิน และอันนี้ล่ะ เป็นดาวให้เวลาห้าวินาที ดาวอังคารและอันนี้ล่ะ มีวงแหวนนะ ตอบคือดาวเสาร์เอง อันนี้คือดาวอะไร ที่เราอาศัยอยู่ ก็คือโลก